โรงเรียนบ้านเมืองสวง ยินดีต้อนรับท่านคณะอนุกรรมการ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ศูนย์เครือข่ายที่ สิบเก้า อำเภอเมืองสวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขต สอง ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนบ้านเมืองสวงยินดีต้อนรับ ท่านบุญถิ่นมหาสาโร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขต สอง ประธานอนุกรรมการ ท่านวิเชียรกันหาจันทร์ ประธานศูนย์เครือข่ายที่ สิบเก้า รองประธานอนุกรรมการ ท่านไกรวุฒิพนมพงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการอนุกรรมการ ท่านถาวรมุลมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองสวง อนุกรรมการ ท่านเพียงฤทัยชุมวัน ศึกษานิเทศ อนุกรรมการและเลขานุการ และคณะผู้ติดตามการประเมินทุกท่าน โรงเรียนบ้านเมืองสวงขอต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนบ้านเมืองสวง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลเมืองสวง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการมีพื้นที่ตั้งโรงเรียนจำนวน สิบ ไร่ เจ็ดสิบหก ตารางวา มีพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน หนึ่ง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน และจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมดจำนวน สิบเก้า คน มีเขตพื้นที่บริการประกอบไปด้วย หมู่ที่ หนึ่ง บ้านเมืองสวงน้อย หมู่ที่ สอง บ้านเมืองสวง คุ้มกกแคนสามขา หมู่ที่ ห้า บ้านเมืองสวง และหมู่ที่ หก บ้านเมืองสวง คุ้มขอนแก่นครับ โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาดังนี้ นายถาวรมุลมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองสวง หัวหน้างานสี่ฝ่ายประกอบไปด้วย หนึ่ง หัวหน้างานการบริหารงานวิชาการ นางเกตกนกศิรสูงเนิน สอง หัวหน้างานการบริหารงานงบประมาณ นายกอบเกียรติศิรสูงเนิน สาม หัวหน้างานการบริหารงานบุคคล นางสำเนียงสุวรรณศรี สี่ หัวหน้างานการบริหารงานทั่วไป นางจันทจรแก่นภักดี โรงเรียนบ้านเมืองสวง ได้ดำเนินการตามภารกิจ สี่ งานหลักของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการจัดทำการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผล มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับชั้น และการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยี และมีการนิเทศภายในสถานศึกษา มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประสานงานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่นๆครับ สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีการจัดทำแผนการและคำขอจัดตั้งงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา และมีการดำเนินงานทางการเงิน มีการดำเนินการพัสดุ การจัดการทำรายงานงบประมาณ มีการตรวจสอบและติดตาม และการใช้จ่ายงบประมาณ และมีการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการศึกษาครับ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านเมืองสวง ได้มีการจัดทำระบบบริหารงานบุคคล ดังนี้ มีการจัดการประเมินการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลาวินัยและการรักษาวินัย มีคุณธรรม จรรยาบรรณ ตามมาตรฐานวิชาชีพ และมีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครับ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านเมืองสวง ได้มีการจัดทำการพัฒนาระบบและเครือข่ายสารสนเทศ มีการพัฒนาองค์กรและเครือข่าย มีการศึกษาระบบงานสารบัญภายในสถานศึกษา มีการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีการดำเนินงานกิจการนักเรียน และมีการประชาสัมพันธ์การควบคุมภายในครับ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านเมืองสวงยังได้ดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย ภายใต้ ร้อยเอ็ด two plus Model หนึ่ง นโยบายและจุดเน้นสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปลูกฝังความรักในสถาบันของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ มีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม มีการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการปรับกระบวนการการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย มีการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศมีการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียน เพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาครับ โรงเรียนบ้านเมืองสวง ส่งเสริมเป้าหมายและจุดเน้น งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย ภายใต้ ร้อยเอ็ด two plus Model งานสำเร็จผล เด็กปฐมวัยได้รับการเตรียมความพร้อมพัฒนาการสี่ด้าน พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านสติปัญญา พัฒนาการด้านอารมณ์ และพัฒนาการด้านสังคม พัฒนาผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับชั้น วิชาชีพดี วิชาประคองชีพดี บุคลากรดี ระบบดี คนมีความสุขทุกคนปลอดภัยครับ โรงเรียนบ้านเมืองสวง มุ่งผลิตนักเรียนให้เก่ง ดี มีความสุข และมีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ขอบคุณครับ